สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพหนึ่งนั่นก็คือการทำต้นทุเรียนจำลองเนี่ยนะคะก็เป็นฝีมือของกลุ่มสตรีกลุ่มหนึ่งนะคะที่ตำบลบางรักพัฒนาจังหวัดนนทบุรี ซึ่งจังหวัดนี้ก็มีทุเรียนมากนะคะ และตอนนี้ก็พยายามที่จะทำของอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดด้วย ก็คือการทำต้นทุเรียนจำลอง เราได้ดูวิธีการทำไปบ้างแล้วนะคะ ยังไม่จบขั้นตอนทั้งหมดวันนี้ไปติดตามกันต่อเลยค่ะ
สำหรับการทำต้นทุเรียนจำลองในขั้นที่ 2 นี้นะคะ ก็คือการทำผลทุเรียนนั่นเอง เริ่มจากการนำกระทะมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เทกาวลาเท็กซ์ลงไปประมาณสัก1ขวด แล้วก็หั่นสบู่ใส่ลงไปด้วยนะคะ คือประมาณเศษ1/8ของก้อนละค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเข้ากันได้ จึงเทแป้งข้าวเหนียวเนี่ยนะลงไปประมาณครึ่งกิโลกรัม แล้วก็คนให้แป้งสุกจนเหนียว แล้วจึงปิดแก๊สนะหลังจากนั้นเราก็เทน้ำมันพืชลงไปนวดจนได้ที่ทิ้งเอาไว้สำหรับการปั้นผลทุเรียนค่ะ เมื่อได้แป้งตามที่ต้องการแล้วเนี่ยนะคะจึงนำมาปั้นเป็นผลทุเรียน โดยใช้เส้นลวดทำเป็นก้านเอาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็ใช้เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยมาทำเป็นหนามทุเรียน พอเสร็จแล้วจึงนำไปผึ่งลมให้แห้งซะก่อน แล้วค่อยนำไปชุบสีน้ำมันสีเขียวค่ะ เมื่อได้ผลทุเรียนและใบพร้อมแล้วจึงนำมาประกอบเป็นต้น โดยการใช้เส้นลวดมาทำเป็นโครงลำต้น และกิ่งก้านให้อยู่ในที่ที่ถูกต้อง และให้ได้รูปทรงสวยงาม โดยพันด้วยผ้าเยื่อไม้นะคะ ตั้งแต่ยอดลงไปจนทั้งถึงโคนต้น เสร็จแล้วจึงพันด้วยฟลอราเทปให้แน่น พันทั้งต้นเลยทีเดียวนะคะ คือพันทั้งกิ่งก้านตลอดจนลำต้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วจึงใช้กาวเนี่ยทาที่ลำต้น แล้วก็โรยด้วยผงขี้เลื่อย พอแห้งแล้วจึงทาด้วยแลกเกอร์อีกทีหนึ่งนะคะ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็จัดใส่กระถางได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมก็ได้ชมกรรมวิธีในการทำต้นทุเรียนจำลองไปแล้วนะคะ จากกลุ่มของสตรีกลุ่มหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะตำบลบางรักพัฒนาค่ะ นอกจากต้นทุเรียนจำลองแล้วเนี่ยก็ยังมีการทำทุเรียนเล็กๆเนี่ยนะคะ จัดใส่ตะกร้า ก็ขายเป็นของที่ระลึกได้อีกด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณสนใจอยากจะลองทำดูบ้างก็ติดต่อขอข้อมูลมาได้ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้วันนี้ลาแค่นี้สวัสดีค่ะ